คนที่นี่ซื้อรถราคาล้านกว่าบาทแล้วมาที่นี่แต่งอีกคันละหก
ใช่
เจ็ด แปดแสน
ใช่ลูกค้าผมรวยครับ คือแบบสไตล์แบบวัยรุ่นดูไบสไตล์สุลต่านต้องเหลืออะไรประมาณนี้
ต้องเหลือเหลือขนาดไหน
ก็รถล้านแปดเอาไปทำให้มันพังได้อะไรเงี้ย
<laughs>
สตาร์ทเลยก็สักแสนหนึ่งไปยันแปดแสนนะครับ ไปจอดคู่กับรถเดิมๆเนี่ยยังไงมันเขินกว่าอยู่แล้วเพราะเวลาไปจอดลงต้องลงจากรถไง
อ่ะ อ่า
ถ้าลงเงี้ยนึกแอคเลยดึงหน้าได้เลยคือ
อ๋อ สตัน
คนรู้เลยว่าคุณมีเงินเจ็ดแสนแน่นอน
โอ้โห
อ่า
เบรกนี้มาในสนนราคา
สองแสนสามหมื่นห้าพันบาท
<laughs> อาจารย์ครับรถมันไม่มีเบรกมาให้เหรอฮะ
มีครับแต่มันเล็กมันดูติ่มอ่ะมันดูแบบเด็กๆเขาขับกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สี่แสนกว่าหน้าหลังอันนี้จะเบากว่า
และ เหรอ
ใช่
ถ้าใส่เบมโบว่าหล่อแล้ว
อันนี้รวยกว่า
อันนี้รวยกว่า
ใช่
มึงไม่เน้นแบบอย่างอื่นเอารวยเลยฮะ
แหมพี่ก้องเวลาคนแต่งรถหลักเนี้ยเขาก็อยากโชว์ว่าตัวเองอะรวยนึกออกไหมว่าเอ้ยผมใช้รถรุ่นนี้แต่ผมไม่เหมือนคุณนะผมแต่งอีกเจ็ดแสนอะไรอย่างงี้อ่า
เออ อ๋อเดือนเดือนหนึ่งมีคนมาจัดหมีแบบนี้ประมาณกี่ตัว
โอ้เดือนที่แล้วเหรอก็สามสิบนะ
สรรพากรหนึ่งเรียกสรรพากรสอง <laughs> สรรพากรหนึ่งสรรพากรสอง
เหมือนพี่ก้องอยากจะกินอะไรอร่อยสักอย่างเนี่ยถ้าที่นั่นมันคือ
เออ
number one มันคือโนหนึ่งอ่ะ
เออ เออ
เขาก็ต้องมาที่นั่นคือเราแต่งรถออกมาแล้วมันไปโดนเขาไปโดนใจโดนโดนเขาเรียกมันโดนจริตของคนนั้นๆนะว่าเอ้ยเออไอคนเนี้ยมันทำ
ครับ ไปโดน เออ ครับ นี่นี่นี่ขอต้อนรับสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้ครับวันนี้สำหรับคนรุ่นใหม่คนที่มีหัวใจรักการผจญภัยครับและสำคัญพอจะมีงบประมาณเหลือนะครับหลายคนบอกว่าถ้าเรามีรถเนี่ยเราแต่งมันทำไมแต่งแล้วมันเติมเต็มหัวใจอะไรได้บ้างแล้วเวลาแต่งเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงรถของเราไปแบบไหนวันนี้ครับจะพามาที่อยุธยาครับกับสำนักแต่งรถที่ชื่อว่า autoglam ผู้ปลุกกระแสคำว่าวัยรุ่นดูไบที่สำคัญมีคนขับมาจากทั่วทั้งประเทศนี้นะครับมาแต่งที่นี่เดือนละกว่าสามสิบคันครับ พี่นนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาว่ากันว่านี่คือผู้สร้างตำนานของวัยรุ่นดูไบคนที่นี่ซื้อรถราคาล้านกว่าบาทแล้วมาที่นี่แต่งอีกคันละหก
ใช่
เจ็ด แปดแสน
ใช่ลูกค้าผมรวยครับ
วัยรุ่นดูไบคืออะไรก่อน
แบบเวลาเราดูคลิปเมืองนอกครับพวก
ครับ
วัยรุ่นดูไบหรือคนดูไบอะนะเขาจะชอบแต่งรถแพงๆแล้วเอาไปขับโหดๆลุยๆแบบวิ่งในทะเลทรายอะไรเงี้ย
เออ ใช่ ครับ เออ
ซึ่ง story ของผมก็คือเอาเจ้าเนี่ยมาแต่งแล้วไปวิ่งในดินทรายในบ่อดินอะไรเงี้ยคือลุยแบบโหดๆอ่ะมันก็เลยเป็นที่มาว่าจัดทรงให้เป็นวัยรุ่นดูไบแล้วไปเที่ยวแบบนั้นคือแบบสไตล์แบบวัยรุ่นดูไบสไตล์สุลต่านที่ผมบอกอ่ะใช่
เออ ครับ คือต้องมีตังค์
ต้องเหลืออะไรประมาณนี้
ต้องเหลือเหลือขนาดไหน
ก็รถล้านแปดเอาไปทำให้มันพังได้อะไรเงี้ย
เอาว่ามาเลยเพื่อนๆของเราเนี่ยมีตังค์กันทั้งนั้นใช้ตังค์กี่บาทว่ามา
ใช่ สตาร์ทเลยก็สักแสนหนึ่งไปยันแปดแสนนะครับ
เห็นเขาบอกเลยนะมาฟาร์มหมี
ฟาร์มหมีอันนี้คือฟาร์มหมี
ฟาร์มหมีคือ
รถหนึ่งรุ่นเนี่ยมันจะเหมือนเราเลี้ยงสัตว์หนึ่งตัวแล้วมันจะเหมือนเหมือนกันหมดสมมุติเราเลี้ยงเลี้ยงหมีมันก็คือทำให้มันเป็นหมีเหมือนกันทั้งหมดอะทรงรถเนี่ยเวลาแต่งแล้วมันหน้าตามันเหมือนหมีด้วยเราก็เลยเรียกว่ามันว่าหมีแล้วพอมันแต่งเยอะๆก็กลายเป็นฟาร์มหมีอ่า
ครับ เออ ครับ อ๋อนี่คือหมีขาว
หมีขาว
นี่คือหมีดำ
หมีดำ
ไอหมีที่ว่าอันนี้คือรถที่มีชื่อว่า
เอเวอเรสต์ Next Gen
นี่คือหมี
หมีขาวครับ
คันละกี่บาท
ตัวท็อปสุดเลยมันหนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นบาท
หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นบาท
ใช่
มีล้อให้ไหม
มีครับเดิมๆมีให้อยู่แล้วครับพี่ก้อง
มีเบรกให้หรือเปล่า
มีให้ทุกอย่างครับผม
แล้วมาแต่งกันทำไม
ก็ขับเดิมๆจนเดินดีกว่าอะไรประมาณนี้อ่า
ขับเดิมๆเดินดีกว่า
ใช่
รถล้านแปดสาม
ใช่
เอาเงินสดมา
ถ้าแต่งแบบนี้ก็เจ็ดแสนแต่งแบบนี้ก็เจ็ดแสน
เงินสดสดเจ็ดเจ็ดแสนโอน
โอนดีกว่าไม่สด เขียนนับครับพี่ก้องนับไม่ไหว
เอาเหรอเหรอ รถล้านแปดสาม
ใช่
ถ้าคุณมีรถล้านแปดสามแล้วคุณไม่พอใจในล้อเบรกโช้คของคุณ
ครับ
ให้มาที่
มาที่นี่เลยครับ
ชื่อว่า
ฟาร์มหมีอยุธยาครับผมคุยทุกวันเอาแบบไกลๆเลยไหม
เขามาจากไหนกันบ้าง เออเออ
ไกลสุดเลยนราธิวาส
นราธิวาส
อ่าเหนือก็เชียงราย
เออ
อ่าตะวันออกก็ตราดโซนอีสานก็อุบล
อย่าเพิ่งนะระหว่างมาเขาผ่านกรุงเทพนี่หว่ามาตั้งแต่กรุงเทพอ่ะ
เหมือนพี่ก้องอยากจะกินอะไรอร่อยสักอย่างเนี่ยถ้าที่นั่นมันคือ
เออ
number one มันคือโนหนึ่งอ่ะ
เออ เออ
เขาก็ต้องมาที่นั่นคือเราแต่งรถออกมาแล้วมันไปโดนเขา
ครับ ไปโดน
ไปโดนใจมันโดนจริตของคนนั้นๆนะว่าเอ้ยเออไอคนเนี้ยมันทำ
เออ ครับ เจ็ดแสนบาทกับรถล้านแปดสามซึ่งไม่พอใจในเบรกโช้คของตัวเอง
ไม่พอใจ
ได้อะไรบ้าง
ล้อ เนี่ยครับแบรนด์เวกเนี่ยแบรนด์นี้ขายดีครับ
อยากจะมีล้อมันเอาล้อเลยมาขอเท่าไหร่
ขอบยี่สิบเหมือนกันแต่มิติของล้อมันจะไม่เหมือนกันแต่มันเขินอะเดิมๆอะมาใส่แบบนี้มันไม่เขินแน่นอน
ใครเขินกับมึงวะเขินยังไงวะพี่
เอ้าก็มีลูก
ไปอ๋อไปไปจอด
มีไปจอดคู่กับรถเดิมๆเนี่ยยังไงมันเขินกว่าอยู่แล้ว
อ๋ออ่ะ
เพราะเวลาไปจอดลงต้องลงจากรถไง
เออ
ถ้าลงเงี้ยนึกแอคเลยดึงหน้าได้เลยคือ
อ๋อ สตัน
คนรู้เลยว่าคุณมีเงินเจ็ดแสนแน่นอน
โอ้โห
อ่า
หญิงสะกิดแม่เลย
เหมือนพี่ใส่นาฬิกาปาเต้ลงไปอ่ะ
เออ
คนโอ้โหแม่งรวย
โอ้โห
อารมณ์นั้นนะอารมณ์เดียวกันจริงๆแล้วก็เบากว่า
บ้านมันต่างยังไง เบากว่า
น้ำหนักเบากว่า performance มันดีกว่าเปลี่ยนแล้วมันได้สวยแล้วก็การขับขี่เนี่ยมันดีกว่าเดิมเฉพาะล้อแสนสามเฉพาะล้อแสนสาม
อ๋อ อย่าเพิ่งนะสี่ข้างหรือข้างเดียว
สี่วง
สี่วงมีล้อแล้วต้องมียาง
ยางก็เป็นมีหลายแบบยางลุยยางไม่ลุยยางเรียบ
อ่ะอ่ะอันนี้เรียกว่า
อันนี้เขาเรียกยางลุยโตโย อาร์ ที เส้นหนึ่งแปดพันกว่าบาทแล้วก็หมื่นกว่าบาทมีสองเกรด
อ๋อเพราะมันคูณสี่นี่ว่า
ใช่
คูณสี่ก็
มันนี่ราคาต่อเส้น
หกหมื่นแล้วนี่ว่า
ใช่
สองแสนกว่า
ใช่
คือของเดิมมีถอดทิ้งสองแสนกว่าได้ยางชุดนี้มา
ใช่ ถูก
มันยังไม่ดูไบพอ
ถูกมันยังไม่สุดครับมันต้องมีเบรกครับนี่อย่างนี้เลยฮะข้างใน
ต่อ อาจารย์ครับรถมันไม่มีเบรกมาให้เหรอฮะ
มีครับแต่มันเล็กมันดูติ่มอ่ะมันดูแบบเด็กๆเขาขับกันอะไรอย่างเงี้ยใส่แล้วมันให้ดูเต็มดูใหญ่
และ มันเป็นอารยธรรมเบรกต้องใหญ่
ถูกครับ
อ่ะเบรกเดิมจานเท่าไหร่
สามร้อยสามสิบ
และอันนี้คือ
สี่ร้อยกว่า
แปลว่าอะไรวะพี่
ขนาดที่มันใหญ่กว่า
อ๋อก็คืออันนี้คือมิลลิเมตรและไอ้สีอันนี้เขาเรียกว่า
มันเป็นสีเขียวมะนาวที่ผมทำในรถคันนี้คันแรกแล้วพอทำไปแล้วมันเป็นสีเดียวกับที่มันอยู่ในรถพอร์ต
อยากจะเป็นคาเยนเขาบ้าง
อารมณ์ประมาณนั้น
ไปเอาอันนี้คาลิปเปอร์ป่ะเขาเรียก
ใช่คาลิปเปอร์
ไปเอาคาลิปเปอร์เบรกของคาเยน
ใช่ ใช่
มาใส่
เอามาใส่
เบรกนี้มาในสนนราคา
สองแสนสามหมื่นห้าพันบาท
<laughs> บอกให้ผู้ปกครองชื่นใจหน่อยสิ
ว่า
มันเพื่ออะไรจะลูก
อารมณ์ล้วนๆครับพวกนี้เราขายความรู้สึกขายความอารมณ์
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเอาสีมาพ่นไอไอจานของรถลูกให้แทนได้ไหม
โอ้โหเบรกไม่อยู่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ลื่นเลยนะ เตรียมชนเลยนะ
<laughs> อ๋อแม็กต้องโปโปให้เห็นสีข้างในมันแพรม้
โอ พี่ก้องใช้คำว่าโป๊ไม่ได้ดิ
ๆมันต้องไง
มันต้องดูโล่งๆเออก้านเรียวๆ
อ๋อ แม็ก อ่าแม็กโล่งๆเรียวๆเพื่อจะได้โชว์ให้เห็นคาลิปเปอร์สี
แหม ใช่
เอ้ายางอะไรนะ
ล้อยางอ่ะแสนแสนเจ็ดแล้วกันอ่ะ
ล้อยางแสนเจ็ดเบรกอะไรนะ
ใช่ เบรกสองแสนสาม
รวมแล้ว
สี่แสนสาม
เงินมันเหลือสี่แสนสามทำอะไรอีกทำอะไรอีก
อ่า ก็มีช่วงล่างครับเพราะรถเนี่ยมันเดิมๆมันสูงครับพอเราโหลดมาแล้วจะเป็นแบบเป็นทรงประมาณเนี้ย
ยังไม่พอ จะโหลดได้ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
ใช่ก็เปลี่ยนโช้คอะไรหลักๆที่ร้านเราจะเป็นทรงวัยรุ่นดูไบอย่างที่บอกก็ต้องสองนิ้วครึ่งเขาเรียกพี
เออ มีไว้เพื่อ
พี วี บ้านเรา
อ่ะมีไว้สำหรับลุย
เวียนไว้ลุยใช่
เออโหลดซะอย่างนั้น
โหลดแล้วลุยได้ครับ พี่ก้อนบอกเคยเล่นรถยุคเก้าสิบใช่ไหม
อืม อืม
เราเวลาเราโหลดเนี่ยยังไงมันสวยกว่าเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ
เวลารถมีทรงไงก็สวยกว่า
อ๋อรถมีทรงเวลา
เขาเรียกมีทรงอ่ะ
โหลดปุ๊บเริ่มมีทรงแล้ว
มีทรงโช้คเดิมๆมันมันจะเป็นโช้ค standard ไม่สามารถโหลดเวลาเราเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นโช้คของพวกแบรนด์
เออ
Profender ที่ผมทำทำตรงรุ่นเลย
ครับ
สามารถ standard ได้โหลดได้
กี่บาท
ท็อปสุดเลยเก้าหมื่น เก้าหมื่นแปดพันกว่าบาท
ครับรวมแล้ว
ก็ถ้าโช้คด้วยก็ห้าแสน
ห้าแสนห้าแสนแล้วเหลือตั้งสองแสนทำอะไร
สองแสนทำอะไรเหรอก็จะมีอุปกรณ์ที่เพิ่มเลยก็อย่างชุดช่วงล่างเนี่ยรถลูกค้าที่ที่โหลดเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เสริมที่เขาเรียกพวกปีกนกปรับองศาพวกอะไรเงี้ยที่ทำให้ล้อเนี่ยมันตั้งตรงเวลาเราโหลดแล้ว
เออ อ๋อ ครับ เดือนเดือนหนึ่งมีคนมาจัดหมีแบบนี้ประมาณกี่ตัว
โอ้เดือนที่แล้วเหรอก็สามสิบนะ
สรรพากรหนึ่งเรียกสรรพากรสอง สรรพากรหนึ่งสรรพากรสอง แต่เขามาจริงเขามาจริงเขามาจริงเออ
เออมาจริงผมรู้ เดี๋ยวเขาคำนวณได้เลยเนี่ยโหมันบอกคันละเจ็ดแสน
เอามาดูมาดูมาดู
ภายในเขาจะมีเบาะ Raptor พวงมาลัย Raptor
อ๋ออันนี้เปลี่ยน
คันนู้นคันนู้นอันนี้คือข้างในมีเบาะ
คือ
เออเบาะ Raptor
เบาะเดิมไม่มีมาให้เหรอ
มีครับมันนั่งแล้วมันแบบคัน มันคัน
คือรถมันต้องเปลี่ยนอ่ะ
มันต้องเปลี่ยน
หาอะไรเปลี่ยนมาหน่อย
เงินมันเหลือครับลูกค้าบอก
โอ้ย
คือไม่เอาเอาเหตุผลจริงๆเลยนะคือเบาะเดิมรุ่นนี้มันปรับได้แค่เจ็ดทิศทางแต่ตัวใหม่ของ
อ่า
Raptor เนี่ยมันปรับได้สิบทิศทาง
กี่บาทกี่บาท
ก็ เก้าหมื่น กว่าบาท เก้าหมื่น กว่าบาทคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งเก้าหมื่นบาทเพื่อให้
เก้าหมื่นเก้า
เพื่อปรับให้ได้จากแปดเป็น
สิบเปิดกระจกมาปุ๊บโอ้โหเห็นเป็นเบาะ
ใจก็
Raptor รู้เลยว่ามีตังค์
ม่อนมึงรู้ป่ะ
ไม่รู้คนเล่นเขารู้พี่ก้องไม่มีพวงมาลัยด้วยคู่กันสามหมื่นสอง
พี่หมีรู้ป่ะพี่หมีรู้ป่ะ อ่ะพวงมาลัยพวงมาลัย
เพิ่ม Paddle Shift ขึ้นมาสามารถปรับเลือกโหมดได้เลยที่ที่มือ
อ๋อ ครับ อ่ะอันนี้
จานเบรกครับผม
กี่บาท
คู่หนึ่งสามหมื่นกว่าบาทมันจะเป็นจานพวก Brembo แท้มันจะแพง
ใส่ใส่แค่สองอันก่อนได้ไหมล้อหน้า
ได้ครับเขาใส่มีมีใส่แค่คู่หน้าอย่างเดียวก็ได้แต่ใส่หลังก่อนหน้าไม่มี
แล้วคู่หลังอ่ะ เหรอ
มีแต่ใส่หน้าก่อนนะมี
แล้วค่อยๆเติมนะ
แล้วค่อยๆเติมหลังได้
อันเนี้ยไม่เอา Brembo อันนี้ได้ไหม
เอเลสเหรอเอเลสแพงหนักเลย
เอาเหรอ
อันนี้สี่แสนกว่าหน้าหลังอันนี้จะเบากว่า
เหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่ Brembo มันใหญ่กว่านะ
มันเป็นวัสดุ มันหก pot เหมือนกันแต่ขนาดปั๊มคนละแบบมันเป็นที่ดีไซน์ของแต่ละแบรนด์ครับมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าใส่ Brembo ว่าหล่อแล้ว
อันนี้รวยกว่า
อันนี้รวยกว่า
ใช่
มึงไม่เน้นแบบอย่างอื่นเอารวยเลยอะ
แหมพี่ก้องเวลาคนแต่งรถหลักเนี้ยเขาก็อยากโชว์ว่าตัวเองอะรวยนึกออกไหมว่าเอ้ยผมใช้รถรุ่นนี้แต่ผมไม่เหมือนคุณนะผมแต่งอีกเจ็ดแสนอะไรอย่างงี้อ่าก็ดูรวยกว่าอะไรประมาณเนี้ย
เออ อ๋อ ครับ มันมาจากประเทศไหนเนี่ยไอ้ยี่ห้อเนี้ย
พวกนี้ก็อิตาลีญี่ปุ่นครับมีสองแบรนด์ด้วยทุกรุ่นเลย
มันไว้ใส่รถอะไร เอาสีมะนาวสีมะนาวสีมะนาว
อันนี้จะใหญ่กว่าครับด้วยโครงสร้าง
เออ อันนี้กี่บาท
อย่างชุดนะครับสองแสนสามครับ
สองแสนสามมือหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้มือสองครับ
ฮะ
ใช่
อย่าเพิ่งนะ
อันนี้เป็นแท้มือสอง
เขาว่ากันว่านะครับพ่อแม่พี่น้องที่ขับนะฮะ Porsche Cayenne เนี่ยที่หาเบรกไม่ได้เนี่ยอะไรเพราะมันอยู่ที่นี่หมดแล้ว
ที่นี่หมดแล้วเหมาเลยครับเหมาทั้งประเทศจริงๆเหมามาเลย
จริงเหรอ คือไปเหมามา เออ
แล้วก็สั่งผลิตแบบตรงรุ่นของเราเลย
ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจคือว่าอยู่ดีมีร้านแต่งรถอยู่อยุธยามีคนมาทั่วประเทศการปลุกกระแสในสิ่งที่หลายคนบอกว่ามันก็มีอยู่แล้วอะแต่มาเติมอะไรบางอย่างให้มาใช้เกินคนละเจ็ดแสนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ อ่า
ทำได้ยังไง
ก็หลักๆคือเราเข้าใจผู้บริโภคก่อนดีกว่า
ครับ
ว่าเขาแบบมีความต้องการอะไรด้วยส่วนตัวเราเป็นคนชอบสไตล์นี้อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมันมีผลกับชีวิตเราเยอะทำคอนเทนต์อะไรออกไปก็จะมีคนที่ชื่นชอบเรามาติดตามเป็น
ครับ
เอฟ ซี อย่างเงี้ย
ครับ
พอเห็นปุ๊บในสิ่งที่เราทำเขาถูกใจเขาเขามีเงินเขาพร้อมที่จะจ่ายอยากที่ทำแบบเราอะไรเงี้ย
อืม ครับก็คือว่าธุรกิจไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ละท่าไม่เหมือนกัน
ไม่มีใช่ ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าขอให้หาลูกค้าของเราให้เจอ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับเพราะเราน่าจะดีเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งครับผู้หญิงเยอะนะครับที่เข้ามา
<laughs> รถอย่างนี้ผู้หญิงแต่งเหรอ
มีมีผู้หญิงใจถึงนะเดี๋ยวนี้
เหรอ เหรออ๋อ
ใช่เจ้าของสวนทุเรียนล่าสุดจันทบุรีครอบครัวเดียวกันแต่งไปล้านกว่าสองคัน
ขอกำลังใจ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศหน่อยคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศนี้ ถ้าคุณบอกว่าทำสิ่งของคุณให้โดดเด่นเป็น number one สามารถที่จะบอกว่ามีลูกค้าจากทั่วประเทศแบบ autoglam อยุธยาได้
ก่อนที่ผมจะมายืนตรงนี้แล้วพูดตรงนี้ได้นะก็ต้องยอมรับว่ากว่าจะเจอตัวตนเราเนี่ยมันยากครับสิ่งหนึ่งเลยอยากให้ทำอะไรก็ได้ที่มันออกมาจากเขาเรียกอะไรสันในเรานิสัยเราแล้วกัน
อืม อืม
ออกมาจากความรู้สึกที่เราเป็นไม่ต้องเฟกทำออกมาตรงๆชัดเจนเดี๋ยวนี้ออนไลน์มันเปิดกว้างครับไม่จำเป็นจะต้องแบบจัดให้มันเป็นฉากเป็นอะไรถ้าเกิดเราทำให้มันเป็นทุกอย่างมันลงตัวตามสเปคเรามันเหมือนดูละครอ่ะคนไม่ชอบคนชอบอะไรที่มันดูเรียวๆจริงๆเหมือนที่ผมเป็นนะครับเวลาเราเจอตัวตนเราแล้วแล้วลูกค้าเนี่ยเห็นในสิ่งที่เราเป็นแล้วเขารับได้มันก็จะกลายเป็นอาชีพไปเอง
อืม ครับ อืม ครับ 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 และนี่ฮะและนี่คือแบรนด์ของคนไทยจากอยุธยาซึ่งสามารถเติมเต็มความฝันของนักผจญภัยกับรถที่เขามีฮะ
ใช่ครับ ใช่ โอ้ใช้คำว่าเติมเต็มได้เลยนะความฝันของลูกค้านะ
เออ ถ้าและสามารถก้าวมาเป็นอันดับหนึ่งของพ่อหมีลูกหมีอย่างร้าน autoglam นี้
อือฮึ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ